ปรอทกรอราหูเจ้าทรัพย์บูชาแล้วเห่งห้ามดวงตกทุกไม่ใกล้ไข้ไม่มีมีแต่เฮงกับเฮงเครื่องรางที่ขุนพันธรักษ์ราชเดชยังสั่งลูกชายให้หามาใช้ติดตัวตัวท่านขุนพันเองก็ยังใช้ติดตัวตลอดมานั่นคือปรอทกรอเครื่องรางโบราณตั้งแต่สมัยโยนกเชียงแสนหนึ่งเดียวในเครื่องรางที่ถือได้ว่าเป็นยอดสุด หนึ่งวัดหนึ่งวังจะมีแค่ลูกเดียวฝังไว้ใจกลางพระราชวังหลวงฝังไว้ใจกลางโบสถ์เพื่อส่งที่นั่นให้เจริญรุ่งเรืองเจริญทิพย์วิทยาดังเมืองแมนดังสวรรค์ชั้นฟ้าเป็นที่ประทับของพระยาเทวาธิราชและผลทางป้องกันและเตือนภัยอันตรายหาเข้ามากล้ำกลายไม่อำนาจของปรอทกรอลูกเดียวสามารถแสดงแสนยานุภาพครอบจักรวาลโบ